หมู่เก้าได้แต้ม
โอเคครับเปิดเนื้อออกด้านข้างเกี่ยวบอลได้ครับปล่อยให้หมายเลข5 5ส่งขึ้นหลังให้หมายเลข6หมายเลข6ยังไม่ส่งครับเปิดต่อครับยังไงลูกนี้ออกไปแล้วครับผู้ตัดสิน
1-0
ยังไม่ออกครับเป็นทัพสมบูรณ์ครับเดี๋ยว
หมู่เก้าได้แต้ม
ทุ่มลูก เอาละครับผมเพิ่มเข้ามานะครับเอาพรุ่งนี้จะยิงตามครับยังไม่เข้ากรอบเลยนะครับผู้เล่นของ
0-2
ทัพสมบูรณ์ เป็นลูกตั้งเตะเพชรประตู
หมู่เก้าได้แต้ม
ของโปเกต
3-0
โดยหมายเลข6นะครับ
หมู่10ได้แต้ม
โปเกต ปล่อยไปเล่นเข้ามาแล้วครับตอนนี้จะให้หมายเลข99ครับไม่ผ่านผู้เล่นของทัพสมบูรณ์ว่าเข้าทางหมายเลข5หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับ
1-3
ปรากฏว่านะครับโปเกตครับเอาชนะ ทัพสมบูรณ์ได้2-0
หมู่10ได้แต้ม
เอาละครับในส่วนของสายดีนะครับเดียวทางไปตอนนี้ก็โปงเกตครับแข่ง2นัดมี3คะแนน
2-3
ส่วน ท่าชวนครับแข่ง1นัด มี3คะแนนในส่วนของทรัพย์สมบูรณ์
หมู่เก้าได้แต้ม
แข่ง1นัดก็ไม่มีคะแนนนะครับก็ต้องไปลุ้นในแมตช์สุดท้ายนะครับถ้าท่าชวนเอาชนะได้อีกแมตช์สุดท้ายก็จะเป็นท่าชวนครับที่จะเป็นที่หนึ่งในสายแล้วก็จะเป็นโป่งเกตครับเป็นที่2ในสายของสายบีครับ
4-2
อันนี้ส่วนของคู่ต่อไปครับเชิญ ที่ซูมเปิดตัวในตอนนี้เลยนะครับเป็นการชิงอันดับที่1ที่2ของสายครับเป็นการพบระหว่างนองดาวพบกับ
หมู่10ได้แต้ม
พนมสมบูรณ์นะครับ ใครชนะก็จะเป็นที่1ครับส่วนผู้แพ้ก็จะเป็นที่2ของสายครับคู่นี้ครับ
3-4
ออก
ออกหมู่10ได้แต้ม4 เท่า หมู่เก้าได้แต้ม4-5 หมู่เก้าได้แต้ม 6-4หมู่10ได้แต้ม5-6หมู่9ได้แต้ม5-7หมู่9ได้แต้ม หยุดครับ เส้นหลังครับเปลี่ยนแดน ลงสนามครับ สองทีมพร้อม 8-5
เอา ตับ เจ้า yes
หมู่10ได้แต้ม 6-8
yes เจ้า
หมู่10ได้แต้ม
มาแล้วมาแล้ว สู้เขาสู้เขามาทำอะไร
8-7
นะครับชมกันต่อนะครับ
หมู่9ได้แต้ม
เปลี่ยนคนนะครับ ระหว่างวังลังนะครับวังลังพบกับโนนสมบูรณ์
7-9
Yes
ออกหมู่10ได้แต้ม
yes เจ้า ทำดีทำดีเอาไปเอาไป
9-8
Yes
หมู่10ได้แต้ม
เจ้า
ก็เท่าเดียว
9 เท่า
ใจเย็นใจเย็นอย่าตื่นเต้น
หมู่9ได้แต้ม
ชมกันต่อนะครับฟุตบอลชายนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดนะครับเริ่มเล่นนะครับลูกนี้เปิดขึ้นไปเข้า
10-9
ประตูของทัพสมบูรณ์ ผู้รักษาประตูส่ ต่อให้หมายเลข8หมายเลข8ส่งเข้ากลางจับบอลมาแล้วครับผู้เล่นของทัพนนทบูรณ์ครับนนทบูรณ์ได้บอลส่งต่อหมายเลข12หมายเลข12ได้บอลส่งต่อหมายเลข18ได้บอลครับถอดเองนะครับหมายเลข18ลูกนี้ยิงไม่เข้ากรอบนะครับ
หมู่เก้าได้แต้ม
บอลหลุดออกหลังเป็นลูกตั้งเตะเส้นประตู
ยัง ตกมือเดียวจะไหนจะสีวัด
11-9
ตกมือเดียวนึงอ่ะ เฮ้ยเจ้า
เอาละครับชมกันต่อ
หมู่10ได้แต้ม
yes
ครับฟุตบอลชายนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ครึ่งแรกนะครับระหว่าง โนนสมบูรณ์นะครับกับ
11-10
วังลังนะครับ
ออก
เอาละครับเป็นผู้รักษาประตูครับเปิดอะไรขึ้นมาเอา
หมู่10ได้แต้ม
ลูกนี้ผู้ตัดสินมองว่ายกเข่านะครับผู้เล่นของ ยกเข่าสูงครับผู้เล่นของ
11 เท่า
วังลังนะครับ
ไป
โอ้โหผู้รักษาประตู
หมู่เก้าได้แต้ม
เตะแบบนี้ เอาละครับเป็นลูกตั้งเตะนะครับ บ้านโนนสมบูรณ์
12-11
ใจเย็นใจเย็นอย่าตื่นเต้น
ผู้รักษาประตูโนนสมบูรณ์ครับเปิดตรงนี้เข้ามาแล้วครับบอลไม่ตรงกรอบครับบอลหลุดออกหลัง
หมู่เก้าได้แต้ม
เป็นลูกตั้งเตะเส้นประตูของวังลัง ไม่ใช่เราไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็น
11-13
ฮึบ
ไม่ตีบอล
Yes
หมู่10ได้แต้ม
เจ้า เอาอีกเอาอีก
ครับเป็นลูกตั้งเตะเส้นประตูของวังลังเปิดเรียกเพื่อนมานะครับลูกนี้
13-12
ผ่านผู้เล่นของทัพนนสมบูรณ์ได้บอลครับส่งต่อส่งเพื่อนหลัง ให้หมายเลข8 นะครับส่งเข้ากลางครับเกี่ยวบอลนะครับหมายเลข11ครับบอลสัญญาครับหมายเลข11แยกไปหมายเลข11ไปแล้วครับลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของ
หมู่เก้าได้แต้ม
วังลังนะสกัดลูกนี้ออกครับแต่ผู้ตัดสินมองว่าลูกนี้ผู้เล่นของ นนสมบูรณ์ครับชนนะครับผู้เล่นของวังลัง เป็นลูกตั้งเตะนะครับเป็นลูกตั้งเตะครับข้าไปตั้งเตะแล้ว
อีกแต้มต่อเกม
ลูกตั้งเตะนะครับลูกนี้นะครับ
12-14
โดยผู้รักษาประตูนะครับจะเตะเองหมายเลข 9
ไป Yes
หมู่10ได้แต้ม
หมายเลข9เปิดลูกนี้โจทย์พุ่งขึ้นมานะครับไม่ผ่านผู้เล่นของบ้านนนทบุรีสกัดมาเข้าทางหมายเลข 18ธนาคนอยู่ต่อหมายเลข18ยังไม่ส่งครับเราจะมาส่งนะครับหมายเลข2หมายเลข2เกี่ยวมาได้บอลออกให้ดูนะครับ
14-13 หมู่เก้าได้แต้ม15เกมเส้นหลังครับ สรุปผลการแข่งขันหมู่เก้าชนะ2-0เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ